ตะกร้าที่สามนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าจะได้ วันนี้พาไปเก็บถั่วแขกอีกแล้วนะคะ มีออเดอร์มาค่ะ ดีใจมากเลย ไปกันค่ะ ด้านหลังดูซิว่าวันนี้จะได้สักกี่โลนะคะ
ดกมากๆเลยค่ะ แล้วต้องเก็บแบบว่าทนุถนอมด้วยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเราจะเอาไปขายนะคะ เก็บอยู่ประมาณเกือบสี่สิบนาทีก็ได้ประมาณครึ่งทางเองค่ะ เพราะมันเยอะมากทั้งสองฝั่งเลยนะคะ รอบนี้ได้ฝักใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เต็มตะกร้า อันนี้ก็ได้อีกเต็มตะกร้านะคะ นี่ด้วยค่ะ
โอ้ย ปวดหลัง โอ้ย เต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาอีกอันนึง เหลืออีกฝั่งนึงนะคะ ยังไม่ได้เก็บเลย ได้สองตะกร้าเลยนะคะ
คุณสามีก็มาช่วยเก็บนะคะ เพราะต้องรีบออกไปซื้อของค่ะ แล้วก็เอาถั่วไปขายด้วยค่ะ
ตะกร้าที่สามนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าจะได้สักกี่กิโลนะคะ
ก็เดี๋ยวมาเลือกเอานะคะ อันใหญ่ๆนะ ก็จะเอาไว้อีกอีกอันนึงนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็แก่ด้วยนะ เก็บกันไม่ทัน อ่ะ <laughs> เยอะมาก อันไหนแบบว่าแก่ๆอ้วนๆอะไรแบบนี้ค่ะ เอาไว้ทำกินเองนะคะ รู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินไปเนาะสำหรับขาย
Son muy bonitas, ponlas ahí mejor, ¿no? Luego escogemos de otras gorditas.
สิ มา
Coge las pequeñitas. ¿Para qué las pequeñitas son? Luego vamos mirando mejor.
Vale, vale. Vale, cariño. No pasa nada, no pasa nada. คัดเลือกกันเสร็จแล้วนะคะ อันเนี้ยสามโลเกือบครึ่งนะ ตัวนี้เอาไปขายนะคะ อันเนี้ยจะเอาไปแจกให้กับญาติๆนะคะ อันนี้เอาไว้ทำกินเองทำไมคะ จะเอาไปเหรอ
Este no.
เอาไปด้วยค่ะ เอาไป
No, no.
อ้าว ตื่นมาแล้วนะคะ ตื่นสายมากเลยวันนี้
Este sí.
ไป
Sí.
เดี๋ยวไปช่วยแม่ที่สวนนะคะ โอเค ถือไป
Esta es la piscina azul.
อ่าฮะ ถือไป ถือไป ไปงอลูก ไป
¿Es dónde?
เปิดประตูด้วยนะ ป้าป๊าก็เอาถั่วไปขายนะคะ โรซี่ก็ตื่นมาแล้วค่ะ รถก็มาลุยที่สวนต่อนะคะ ทำความสะอาดแปลงผักเพื่อจะลงผักไทยค่ะ
เล่นอะไรคะ
De mucha agua.
เล่นอะไรอะคะ
Hay mucha agua, te te echa agua.
อืม
Eh, que no puedes echa mucha mierda.
อืมกล้ากล้าลูก
Caca.
อืม อันนี้จะเป็นขี้เถ้านะคะที่รถเก็บสะสมไว้ตั้งแต่ตอนช่วงหน้าหนาวนะ เก็บไว้นะคะ ตอนที่ก่อไฟนะ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอามาผสมกับดินนะคะ
Muchos no.
ไม่ใช่หรออืมไป
A la basura.
อือฮึโนอากิ
Pip, pip. Tit.
ผงขี้เถ้านะคะ เราก็จะโรยโรยแบบนี้ค่ะ ให้ทั่วเลยนะ เพื่อที่จะบำรุงดินแล้วก็ให้ผักได้เติบโตงามนะคะ แปลงเนี้ยจะเอาลงปลูกมะเขือกรอบค่ะ ทั้งแปลงเลยนะ
เออเหนื่อยจังเลยลูซี่ขอน้ำหน่อยค่ะเร็วขอน้ำหน่อยน้ำอยู่เนี่ยเหนื่อยจังเลยโอ้ยรีบวิ่งมาเลยอะรีบวิ่งมาเลยเหนื่อยจังเหนื่อย จัง
Espera, espera.
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
Mira, ¿lo ves? Sí.
สิเออ
Lo ves bien ahí y lejos, lejos.
อุ้ยขอบคุณค่ะสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเขียว
อ่าอันนี้สีเขียวใช่ก้านมันสีเขียวร้อนไหมคะ
Melón.
ไม่ร้อนเก่งมากอืมมาม่าเหนื่อยจังเลยโอ้ย
Cuando viene otro helicóptero, va a bajar el helicóptero y no puede pasto y yo, ¿vale?
โอเค
Y papá.
อือฮึ <laughs> เอ้ย
Yay.
อ่ะทำไงคะ
Con J. Tira fuerte, tira fuerte, tira fuerte.
<laughs> โอ้แป๊บเดียวเองอ่ะหมดเลยเลือกเอาสิคะเอาอันไหนเต็มเลยดอกไม้สีเหลืองดอกไม้ป่านะคะ <laughs>
¿Qué?
ผักแพรวนะคะ ดูซิยอดออกมาสวยมากๆเลยนะคะ นี่แช่น้ำประมาณสิบวันนะ แล้วดูรากนะคะ ไม่อยากจะพูดถึงเลยค่ะ รากขาวจั่วเลย ดู แล้วจะเอาหาที่ปลูกให้อยู่นะคะเนี่ย กลิ่นหอมหอม มันแทบจะแบบว่าขึ้นทุกต้นเลย แล้วอันนี้ก็เหมือนกันนะ ที่มันรากแบบแก่ๆเก่าๆแล้วอะแล้วดู <laughs> ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แตกยอดออกมาเพียบเลยอะ ต้นมะระขี้นกที่ปลูกไว้ด้านนอกนะคะ ประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะ ตอนนี้แบบว่าโอ้โหออกดอกแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวก็จะได้กินลูกแล้วนะคะ คือเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยต้องถอนหญ้าอีก โอ้ย หอมหอม งามด้วย ดอกสีสวยมากเลยที่รถปลูกไว้นะคะ
Hay un helicóptero las escuchas.
สีชมพูอ่อนๆค่ะ กุหลาบจิ๋วนะคะ สีสดสด เขือกรอบนะคะ ปีนี้ปลูกไม่เยอะนะ เอาไปลงปลูกกันค่ะ สระว่ายน้ำค่ะ คนสวยเขาอยากจะเล่นน้ำ
Un cuchillo pequeñito, no grande, si no se rompe esto.
A ver, cariño. Sí.
Ten cuidado que no se rompe la piscina. No metes agua. No me mojar el, el culete. No. <laughs>
ต้มยำ หลับเหรอ ผักสลัดเนี่ยมาจากบ้านคุณปู่นะคะ คุณปู่ก็ปลูกเองค่ะ
อากาศร้อนผักเราเยอะนะคะ เราก็จะได้ผักสลัดค่ะ และนี่ก็จะเป็นปลานะคะ ด้วยน้ำซอสของบรอกโคลีข้างบนค่ะ ของคุณสามีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
คุณสามีค่ะเขาทำที่ปลูกพริกทอดสเปนนะคะ พริกหยวกหรือว่าพริกอิตาลีอะไรพวกนี้ค่ะ ดูแล้วความเป๊ะของคุณสามีนะ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลย เป๊ะมากๆ คือแบบ โอ้โห ดู ยาวมากเลยนะคะ <laughs> ปลูกได้แบบเยอะเลยนะ แม่สามีค่ะ เอาลูซี่มาส่งนะ ก็เลยมาช่วย ตอนนี้ลูซี่หลับอยู่กับคุณปู่ค่ะ
ตอนนี้ดอกไม้ที่สวนนะคะ ออกดอกแล้วนะ รถก็สั่งมาเพิ่มค่ะ ใช้ดอกดาวเรืองแล้วก็กุหลาบ
แม่กับลูกนะคะ ทำงานช่วยกันใหญ่เลย ถมข้างๆนี้นะคะ ข้างๆ